สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Swatch Chinese Valentine Collection เรือนนี้กันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ย ฝากเพื่อนๆกด Subscribe Channel ของเราก่อนเลยนะครับ จะได้ติดตามคลิปรีวิวเราได้ทุกๆวันเลยนะฮะ นาฬิกาเรือนนี้นะครับเป็นหนึ่งในนาฬิกาจากคอลเลกชันพิเศษที่ทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อเฉลิมฉลองวันวาเลนไทน์ของทางจีนนะครับ คือหลายๆคนก็จะพอทราบนะว่าวันวาเลนไทน์เนี่ยจริงๆมันเป็นเทศกาลจากฝั่งยุโรปนะครับ แต่จริงๆทางประเทศจีนเนี่ยเขาก็มีเทศกาลแบบคล้ายๆกันนี้อยู่ด้วยนะครับ คือต้องบอกว่าเขาก็ไม่ได้เรียกว่าเป็นวาเลนไทน์หรอกนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดจะให้เปรียบเทียบเนี่ยเพื่อให้เข้าใจได้ง่ายนะครับ ก็จะพูดกันว่าเป็น Chinese Valentine นั่นเองนะครับ โดยที่เทศกาลนั้นเนี่ยจริงๆจะมีชื่อว่าชีฉีนะฮะ ซึ่งผมอาจจะพูดสำเนียงยังไม่ได้ถูกต้องเป๊ะๆนะครับ ยังไงใครที่สนใจเนี่ยสามารถไปดูข้อมูลกันเพิ่มเติมได้ของเทศกาลนี้นะครับ แต่ผมอยากจะเล่าแบบลง detail สั้นๆนะฮะว่าแรงบันดาลใจในการออกแบบนาฬิกาเรือนนี้มันก็มาจากเทศกาลนั่นแหละนะครับ เพราะว่าเทศกาลนี้มันมีที่มาจากตำนานของคู่รักหนุ่มสาวคู่หนึ่งนะฮะ คือผู้ชายเนี่ยเขาจะเป็นคนเลี้ยงวัวนะครับ แล้วก็ไปตกหลุมรักกับนางฟ้านะฮะ สุดท้ายเนี่ยก็คบหากันมีลูกกันอะไรแบบนี้นะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยนางฟ้าที่เป็นแฟนเขานะฮะก็โดนถูกสั่งกลับสวรรค์นะฮะ ขึ้นไปบนท้องฟ้าที่แบบมันมีก้อนเมฆอยู่อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ ผู้ชายก็แบบตามไปนะฮะ กะว่าจะไปหาอะไรแบบนี้ ซึ่งเทพบนนั้นเนี่ยก็ไม่พอใจนะฮะ ก็เลยมีการทำให้เมฆที่ผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยกำลังอยู่ด้วยกันนะฮะ มันโดนผ่าครึ่งนะครับ จนกลายเป็นทะเลตรงกลาง มาคั่นระหว่างเมฆสองฝั่งไว้นะฮะ อารมณ์ประมาณว่าเพื่อกีดกันไม่ให้สองคนเนี่ยเจอกันอะไรแบบนี้นะครับ แต่พอเวลาผ่านไปนะครับ มันก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะฮะที่แบบจะมีนกกระเรียนนะฮะที่แบบมาคอยทอตัวทอดเป็นสะพานเนี่ยให้ทั้งสองคนเนี่ยได้มาเจอกันปีละครั้งนะครับ เขาก็เลยมีการนำเอาเรื่องราวเนี่ยมาทำเป็นเทศกาล Chinese Valentine นั่นเองนะฮะ อันนี้ก็เป็น story คร่าวๆนะครับ ซึ่งเรือนนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเทศกาลนี้ยังไงนะครับ แน่นอนนะฮะว่าเราจะเห็นด้านล่างเนี่ยเป็นลายที่มันคล้ายๆกับพวก pattern ของคลื่นนะครับ จริงๆดูมันผ่านตอนแรกเนี่ยผมแอบนึกว่ามันเป็นนาฬิกาที่เกี่ยวข้องกับทางญี่ปุ่นมากกว่านะฮะ เพราะว่าเราจะคุ้นเคยกับลายคลื่นแบบนี้บนพวกผ้าญี่ปุ่น ผ้าสีน้ำเงินอะไรแบบนี้เห็นกันเยอะเลยนะครับ แต่อันเนี้ยเขาจะสื่อถึง Cloud Sea นะฮะ ก็คือตามชื่อรุ่นเลยนะ ก็คือเป็นเมฆแล้วก็เป็นทะเลนะฮะ ก็ตรงตามคอนเซ็ปต์ของ story เลยที่มีทะเลมาคั่นกลางระหว่างเมฆสองข้างนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นกิมมิคที่เจ๋งมากๆเลยนะฮะที่มีการนำมาใส่นาฬิกานะครับ ส่วนตัวกล่องก็ไม่ธรรมดานะ ให้ดูกล่องด้วยนะครับ มีความเงาเงาทองทองแบบนี้เลยนะครับ ถือว่าดูเท่มากนะ แตกต่างกับ Swatch ทั่วไปสุดๆนะฮะ เปิดมาด้านในก็จะแบบเงินๆแบบนี้เลยนะครับ กล่องดูดีมาก ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขายังมีเรือนที่แบบมันเป็นของผู้หญิงด้วยนะฮะ เพราะว่านาฬิกาซีรีส์นี้เนี่ยมันออกมาคู่กันเลยนะครับ ของผู้หญิงเนี่ยก็จะเป็นสีชมพูนะ แล้วก็คอนเซปต์ของผู้หญิงเนี่ยก็จะเป็น Sweetheart Bird นะครับ ก็คือเป็นนกที่รักนะครับที่มาคอยช่วยให้สองคนเนี่ยได้เจอกันอยู่เรื่อยทุกปีนั่นเองนะครับ คอนเซปต์ถือว่าน่ารักมากเลยนะ โอเค เรามาดูที่ตัวนาฬิกากันเลยดีกว่านะครับ คือเอาจริงๆนะฮะ ถ้าเกิดเราไม่พูดถึงคอนเซปต์เลยก็ได้นะ ผมก็ยังมองว่าอันเนี้ยมันเป็นหนึ่งในนาฬิกา Swatch ที่สวยมากๆเรือนหนึ่งอยู่ดีนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยเพราะว่าผมเป็นคนที่ชื่นชอบลวดลาย pattern ที่มันมีกลิ่นอายของความเป็น Asian เป็นญี่ปุ่นอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะฮะ ซึ่งเรือนนี้เขาก็เอา pattern แบบนี้นะครับมาผสมกับหน้าปัดสีทองที่แบบผมว่าดูดีมากๆอ่ะ ซึ่งทองเนี่ยมันเป็นทองที่ sunburst รุนแรงมากนะครับ เราจะเห็นพวกริ้วอะไรอย่างเงี้ยชัดเจนมากนะ หมุนขึ้นหมุนลงเนี่ยเห็นเป็นเส้นริ้วๆแบบเท่มากๆเลยนะฮะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ผมว่าเจ๋งมากนะฮะก็คือเรื่องของ marker นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่า marker ของเขาอ่ะมันจะเหมือนเป็นการแกะสลักอะเซาะล่องลงไปบนพื้นหน้าปัดสีทองนะครับทำให้เวลาเราหมุนไปหมุนมานะฮะมันจะมีประกายที่แบบมันมีความลึกลงไปอ่ะซึ่งอันนี้แบบโอ้โหเท่มากนะครับเป็นอะไรที่ลงตัวสวยงามเข้ากับตัว pattern ด้านล่างสุดๆเลยนะฮะแค่หน้าปัดเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวตัดสินใจได้แบบอย่างง่ายแล้วนะฮะในการซื้อมาใช้งานนะครับส่วนตัวเคสเนี่ยทำมาจาก bioceramic นะครับมีส่วนผสมของเซรามิกอยู่ด้วยนะครับก็ทำให้ตัวเคสแข็งแรงมากขึ้นนะฮะแต่โชคดีมากนะที่สายเนี่ยมาเป็นซิลิโคนนะครับคือนาฬิกาตระกูล biomaterial หลายๆเรือนน่ะชอบให้สายที่แบบมันเป็น bioplastic มาด้วยนะฮะซึ่งสายแบบนั้นน่ะมันจะแข็งมากนะแต่อันเนี้ยพอเป็นซิลิโคนปั๊บนะครับมันจะมีความนุ่มมีความเด้งนะฮะสามารถใส่ได้สบายกับพวก bioplastic เยอะเลยนะครับคือก็พูดกันตามตรงนะก็รักโลกแค่ส่วนของเคสก็ได้นะครับส่วนของสายเนี่ยมาเป็นซิลิโคนไปก่อนก็ดีนะครับจะได้ใส่สบายใช้งานได้แบบโอเคมากกว่าเยอะเลยนะฮะ แล้วก็ตัวสายเนี่ยก็จะมีพวกลายก้อนเมฆแบบนี้นะครับคือทรงเนี่ยจะเป็นก้อนเมฆนะแต่ว่าลาย pattern ด้านในเนี่ยมันก็จะเป็นลายคลื่นนะครับผสมผสานกันไปนะก็เป็นการเล่าถึงกิมมิคที่ดีมากๆเลยนะครับส่วน case size เนี่ยเรือนนี้ก็อยู่บนพื้นฐานของตระกูล New Gen สี่สิบเอ็ด มิลนะฮะไซส์ก็ออกมาประมาณ สี่สิบเอ็ด มิลเป๊ะเลยอ่ะเดี๋ยวลองขึ้นข้อให้ดูกันเลยดีกว่านะครับข้อมือ ห้าจุดห้า นิ้วของผมนะครับใส่รูสุดท้ายพอดีเลยนะฮะแล้วก็ล็อกสายกลับไปเนี่ยสายเกินมาไม่เยอะเท่าไหร่นะครับคือสายซิลิโคนเนี่ยของ Swatch เป็นอะไรที่ใส่สบายมากๆอยู่แล้วนะฮะพอขึ้นข้อปั๊บนะก็โอบกระชับข้อมือได้ดีมากๆนะครับผมชอบอีกอย่างหนึ่งนะของเรือนนี้ตรงที่เขามีการดีไซน์ลายที่แบบมันอยู่ในส่วนที่เรามองเห็นได้พอดีอ่ะคือ Swatch หลายๆเรือนอ่ะลายมันจะแบบเต็มสายเลยนะฮะแต่ว่าส่วนที่มันแบบโดนบางๆแบบนี้มันก็มองไม่เห็นอยู่ดีนะฮะแต่เรือนเนี้ยเขาทำมาแค่ตรงนี้เลยตรงที่แบบเราสามารถพลิกขึ้นมาเห็นได้อย่างชัดนะครับแล้วก็ลายเนี่ยมันแบบเป็นลายสีเทาๆด้วยนะไม่ได้แบบเด่นเกินนะครับทำให้แบบมันดูเนียนไปกับสายได้โอเคมากอ่ะอันนี้มันเหมือนเป็นการ decoration เป็นการตกแต่งนาฬิกาจริงๆอะนะฮะส่วนหน้าปัดเนี่ยเวลาขึ้นข้อนะโอ้โหแบบสีทองอย่างเงี้ยสวยมากอ่ะคือชอบมากๆเลยนะครับเวลาเล่นแสงเนี่ยมันเข้ากับลาย pattern คลื่นด้านล่างแบบมองไม่ถูกเลยนะแล้วก็คลื่นเนี่ยจะมีอีกหนึ่งกิมมิคนะฮะเราจะเห็นว่าคลื่นบางคลื่นเนี่ยมันจะมีสีแบบทองบ้างสีขาวบ้างสีเงินบ้างนะครับอันนี้ก็เป็น detail ที่ทำให้หน้าตาเนี่ยมันดูแบบมี layer มีมิติของคลื่นมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะฮะไม่ได้ดูเป็นคลื่นสีเดียวกันแบบน่าเบื่อได้เบื่อนะครับอันนี้แบบชอบมากๆเลยส่วนเม็ดมะยมเนี่ยก็ให้มันเป็นสีทองด้วยนะครับก็เข้ากับหน้าปัดดีมากเลยนะฮะโดยรวมก็ต้องบอกเลยนะว่าเป็น Swatch หนึ่งเรือนที่ หน้าตาดีจริงๆอ่ะแล้วก็ควรค่าแก่การเก็บสะสมมากๆนะครับ แล้วก็ใครที่แบบอยากจะเอาไปเซอร์ไพรส์แฟนนะฮะในวันวาเลนไทน์แบบวาเลนไทน์ฝรั่งก็ได้ สิบสี่ กุมภาอะไรแบบเนี้ยก็ซื้อเก็บไว้เป็นคู่ก่อนก็ได้นะ แล้วก็วันที่ สิบสี่ กุมภาก็ค่อยเอาออกมาเนี่ยให้แฟนอีกทีนึงก็ได้นะครับ เพราะว่าเวลาใส่คู่กันนะฮะผู้ชายใส่สีดำผู้หญิงใส่สีชมพูเนี่ยแล้วก็ด้วยเรื่องราว story ความรักที่เป็นตำนานแบบเนี้ยผมว่าก็เป็นหนึ่งในนาฬิกาที่น่าเก็บเป็นคู่สุดๆเลยนะครับ ส่วนราคาเนี่ยอยู่ที่ สามพันสามร้อย บาทนะครับ ใครที่สนใจก็ลองไปซื้อกันที่ช็อปหรือว่าสั่งซื้อจาก Swatch ออนไลน์ก็ได้นะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ